แบบนี้แบบนี้ตำรวจโอ้มาใช่มันแล้วอ่ะมันแน่นอน
มันย้ายที่ไง
แล้วยาย
บีบคอ มันบีบคอแล้วทำไมมันจะแทงลูก
เขาบอกว่าไอ้ยักษ์นะเขาแม่เขาก็เลยสะดุ้งตื่นมามันลุกเลยแล้วมันก็เดินออกไปหน้าตาเฉย
ไอ้นั่นไอ้นั่นก็ลูกห้าขวบลูกผู้หญิงห้า
เออขึ้นอืมมันไม่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
อืม
ยังว่าโอ้ยน่ากลัวจะปล่อยออกมาอีกเลย สังคมอยู่ยากจนนี่ก็ไม่กล้าอยู่เนาะบอกไอ้
ห้าบาทชิวเลย ขึ้นรถวินมอเตอร์ไซค์กินหมูปิ้งชิวเลย
ก็
อ๋อ
ตำรวจให้ดูเอกสารในนั้นโทรศัพท์ตอนนั้นใหม่
มันปีนเข้าตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ปีนเข้าตรงนี้แล้วมันก็ออกทางนี้
อ๋อ
มันออกทางนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันก็
กันบ้างไหมนี่ไอ้นั่นผมเข้ามาตรงนี้
ตรงนี้
เออ มีแต่ผู้หญิงด้วย
เปิดไฟ
อืม ครับ
ดัน ดัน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 จนมันเปิดออกอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันก็
อืม
มันเบาๆอ่ะเนี่ย มันยกเบาๆได้
ครับ
ตอนลูกสาวคนแรกบอกว่าประมาณตีสี่ตีสี่ที่ที่เจอนะคะ
อืม
กระโดดไปกับพ่อมันก็ตกใจ มันก็เลยเดินเดินไปหาเราบนที่นอนเนี่ยค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นมันเพราะว่าหนูไม่เห็นไง
เออ
ก็เลยบอกว่าเออใช่ไหมไม่ไม่มันหนูเออใช่ใช่ก็เลยวิ่งวิ่งไปดูมันแต่ว่ามันวิ่งเข้าซอย
ไหนเข้าไปดูดิว่านิสัยไง
บ้านพี่เขาก็มีกล้องอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
อืมอ๋อมันเข้ามาในนี้ที่เห็นเมื่อกี้ใช่ไหม
กล้อง ใช่ค่ะที่ที่เกิดเหตุที่วิดีโอ กล้องพี่เขาเราก็เลยมาขอสาวเขมรก็โดน
อ๋อ
โดน ไม่รู้ว่าใช่มันหรือเปล่า
อ๋อ
ข้างหลังเขาก็โดนเหมือนกัน